วัดชมภูเวกสร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2300 โดยชาวมอญในสมัยกรุงศรีอยุธยา เป็นวัดที่มีศิลปะผสมผสานระหว่างไทย มอญ จีน พม่า และชาวตะวันตก มีพระมุเตาหรือพระเจดีย์ตั้งอยู่ตรงประตูเข้าวัดด้านหน้า รูปทรงของเจดีย์เป็นแบบเจดีย์ที่มีหงสาวดี สร้างขึ้นก่อนสร้างวัดบนเนินอิฐเก่า สันนิษฐานว่าอาจมีพระบรมสารีริกธาตุบรรจุอยู่ด้วย พระอุโบสถถูกออกแบบให้มีประตูเข้าออกทางด้านหน้าด้านเดียว ตามคติมอญที่เรียกว่าโบสถ์มหาอุด หน้าบันและซุ้มประตูหน้าต่างลายพันพฤกษาดอกพุตาน ประดับกลางด้วยดอกถ้วยลายคามและเบญจรงค์ ประดิษฐานด้วยพระประธานจำลองปางมารวิชัย ถอดแบบของเก่าสมัยสุโขทัย ภายในประดับตกแต่งด้วยภาพจิตรกรรมฝาผนัง ประกอบด้วยภาพทศชาติชาดก ภาพเหล่าเทวดากำลังไหว้พระธาตุจุฬามณีบนสวรรค์ ภาพพุทธประวัติตอนมารผจญ และภาพพระแม่ธรณีบีบมวยผม ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นภาพเขียนพระแม่ธรณีที่สวยที่สุดในโลก พระวิหารตั้งอยู่หลังอุโบสถ หน้าบันและซุ้มประตูหน้าต่าง ประดับด้วยลวดลายปูนปั้นพันพฤกษาแบบลายฝรั่ง ลายดอกพุตานหรือดอกโบตัน มีพระประธานสมเด็จองค์พระปฐมประดิษฐานอยู่ด้านใน วัดชมภูเวกถือว่าเป็นศาสนสถานแห่งหนึ่งที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชน อีกทั้งยังมีสถาปัตยกรรม ประติมากรรม และจิตรกรรมที่สวยงาม สิ่งเหล่านี้คือศิลปวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่าที่คนรุ่นหลังอย่างเราต้องอนุรักษ์ไว้สืบต่อไป